เอาละครับ วันนี้เรามาเอ่อดำดิ่งสู่โลกของบิตคอยน์กันหน่อยนะครับ ที่ตอนนี้กำลังแบบว่าวนเวียนอยู่ใกล้จุดสูงสุดเดิมเลย ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งตัวเลขตลาด กราฟเทคนิคเอ่อข้อมูลบนบล็อกเชนเอง ปัจจัยเศรษฐกิจใหญ่ ๆ แล้วก็เรื่องความรู้สึกของคนในตลาดด้วย เป้าหมายก็คือกลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้
ค่ะ เป็นจังหวะที่น่าจับตามากเลยนะคะ เพราะเหมือนมีทั้งแรงส่งให้ไปต่อ แต่ก็มีสัญญาณเตือนแทรกเข้ามาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าอะไรคือตัวขับเคลื่อนหลักๆ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้าง
ครับผม เริ่มจากภาพรวมตอนนี้ก่อนเลย ราคาบิตคอยน์ก็แกว่งตัวอยู่แถวแถวเอ่อแสนหมื่นแปดถึงแสนสองหมื่นสองพันดอลลาร์ เรียกว่าหายใจรดต้นคอระดับสูงสุดเดิมหรือ all time high เดิมเลยนะครับ ที่ราวๆแสนสองหมื่นสามเมื่อเดือนก่อน
ใช่ค่ะ ใกล้มาก
มูลค่าตลาดรวมก็ใหญ่โตมากนะครับ สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์
อืม
ไม่ใช่สินทรัพย์เล็ก ๆ แล้วนะตอนนี้
ไม่ใช่แล้วค่ะ ถ้าดูกราฟทางเทคนิค
อืม
ภาพรวมระยะยาว ยังถือว่าดูดีอยู่นะคะ
อืม
มีการลงมาทดสอบเส้นแนวโน้มสำคัญที่ลากเชื่อมจุดต่ำสุดในอดีตหลายปี หรือที่เรียกว่า multi year trend line นะคะ แถวแถวแสนหมื่นห้าพันดอลลาร์ แล้วก็ยังยืนอยู่ได้เหมือนเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
อ๋อ ครับ
แถมยังมีรูปแบบที่เรียกว่า bull flag หรือธงกระทิงเกิดขึ้นด้วย ซึ่งปกติก็เป็นสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะคะ
แต่ก็มีแนวต้านสำคัญอยู่ข้างบนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องไม่ลืมว่าข้างบนก็มีด่านสำคัญ ทั้งแสนสองหมื่นดอลลาร์ที่เป็นเลขกลมๆ ทางจิตวิทยา และแน่นอนคือ เอ ที เอช เดิมที่แสนสองหมื่นสามแล้วก็พวกเครื่องมือวัดโมเมนตัมระยะสั้นอย่าง อาร์ เอส ไอ หรือ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เริ่มส่งสัญญาณ แบบว่าแรงซื้ออาจจะแผ่วๆ ลงบ้างแล้วเหมือนกัน
อืม ครับ แล้วพอไปดูข้อมูลที่บันทึกบนบล็อกเชนจริง ๆ หรือ on-chain data มันกลับมีบางอย่างที่เอ่อดูขัดแย้งกันนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้น่าสนใจเลยค่ะ
อย่างเช่น เราเห็นคนถือยาวบางกลุ่มเริ่มขายทำกำไรออกมา
ค่ะ
และก็มีวาฬหรือพวกเจ้ามือรายใหญ่ที่ปกติอยู่นิ่ง ๆ เริ่มมีการขยับบิตคอยน์ก้อนใหญ่เหมือนกัน ราวๆ สามพัน บี ที ซี
อือหือ เยอะนะคะ
ซึ่งในอดีตการขยับแบบนี้บางทีก็เกิดใกล้ ๆ จุดสูงสุดของรอบนั้น ๆ ด้วยอะ
ใช่เลยค่ะ และมันก็ดันมาเกิดพร้อม ๆ กับข่าวเรื่องเงินทุนจากกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในสหรัฐ ที่เคยเป็นแรงหนุนสำคัญมาก ๆ ก่อนหน้านี้นะคะ
ครับที่เคยฮือฮากัน
แต่ล่าสุดกลับมีข้อมูลว่าเงินไหลออกเยอะมากเลยค่ะ ช่วงต้นสิงหาคมนี่ไหลออกไปกว่า พันสองร้อย ล้านดอลลาร์
โหพันสองร้อยล้าน
ค่ะ โดยเฉพาะกองทุน IBIT ของ BlackRock ที่มีส่วนแบ่งตลาดเยอะสุดตั้ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์พอเงินจากกองทุนใหญ่ไหลออกแบบเนี้ยมันเลยเหมือนเป็นตัวแทนความต้องการของนักลงทุนสถาบันไปแล้ว ก็เลยทำให้คนกังวลในระยะสั้นกันค่ะ
อ๋อ ครับ แปลว่าทิศทางสั้น ๆ นี้เหมือนต้องลุ้นปัจจัยภายนอกเยอะเลยนะครับ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่ตลาดคาดหวังมาก ๆ ว่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ซึ่งปกติก็จะดีกับสินทรัพย์ที่คนมองว่าเสี่ยงหน่อย หรือ risk asset อย่าง Bitcoin ช่วงนี้ก็ถูกมองแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ก็ต้องรอตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญสำคัญอย่าง ซี พี ไอ พี พี ไอ ที่จะออกสัปดาห์นี้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องรอดูท่าทีของประธานเฟดในงานประชุมแจ็กสันโฮลปลายเดือนด้วย ว่าจะส่งสัญญาณอะไรออกมา
ครับผม
ถูกต้องค่ะ มันยิ่งตอกย้ำว่าตอนนี้บิตคอยถูกมองและเทรดเหมือน risk asset จริง ๆ คืออ่อนไหวกับเรื่องดอกเบี้ย สภาพคล่องมากกว่าภาพของทองคำดิจิตอลที่เอาไว้เก็บมูลค่าหนีเงินเฟ้ออย่างเดียวซะแล้ว
อืม
พอมาเจอเรื่องคำสาปเดือนสิงหาคมเข้าไปอีก ที่ตามสถิติแล้วเดือนนี้บิตคอยมักจะผลงานไม่ค่อยดี ซึ่งเดือนนี้ก็ลงไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
จริงด้วยลงมาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์
มันเลยทำให้แนวโน้มระยะสั้นดูเหมือนจะวิ่งในกรอบแคบๆ หรืออาจจะปรับฐานลงมาอีกก็ได้ค่ะ
แต่ในแง่การยอมรับเรื่องกฎเกณฑ์ก็มีความคืบหน้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็มีค่ะ มีความเคลื่อนไหวอยู่บ้าง
เห็นว่ามีความพยายามผลักดันให้กองทุนบำนาญในสหรัฐลงทุนในคริปโตได้มากขึ้น
ค่ะ แล้วก็หน่วยงานกำกับอย่างกลตสหรัฐ หรือ เอส อี ซี กับ ซี เอฟ ที ซี ก็เริ่มคุยกันเพื่อสร้างกรอบที่ชัดเจนขึ้น
อันนี้ถ้ามองแง่ดีก็คือการยอมรับที่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็เตือนเรื่องความเสี่ยงมาพร้อมกันเหมือนกัน ต้องระวัง
ครับ สรุปภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงดีครับ
ก็คือระยะสั้นดูมีแรงกดดันหลายด้านเลยค่ะ ทั้งเศรษฐกิจใหญ่ เงินทุน อี ที เอฟ สถิติที่ไม่ค่อยดีของเดือนสิงหา แต่ถ้ามองยาวๆนะคะ นักวิเคราะห์หลายคนก็ยังเชื่อมั่นอยู่
ครับ
มีคาดการราคากันไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือ สามแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า โน่นเลย
โอ้โห ไปไกลเหมือนกัน
ค่ะ แต่แน่นอนว่าความผันผวนกับเรื่องกฎระเบียบยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด โอกาสอาจจะอยู่ที่การหาจังหวะสะสมตอนราคาย่อตัว หรืออาจจะต้องมองไปที่เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาช่วยเพิ่มประโยชน์ให้บิตคอยน์
อย่างพวก Layer ทู อะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ พวก Layer ทู อย่าง Bitcoin Hyper ที่พยายามทำให้ Bitcoin ทำอะไรได้มากกว่าแค่โอนหากันเฉยๆ เช่นพวก DeFi หรือ DApps ให้มันเร็วขึ้นถูกลง
อืม ฟังดูแล้วบิตคอยน์ตอนนี้เหมือนยืนอยู่บนทางแยกจริง ๆ เลยนะครับ โครงสร้างระยะยาวยังดูโอเค แต่แรงกดดันระยะสั้นนี่มีเพียบเลย ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเศรษฐกิจ เงินจาก อี ที เอฟ ที่ดูจะพลิกไปมาได้ง่าย ๆ แถมด้วยเอ่ออาถรรพ์เดือนสิงหาคมอีก
ใช่เลยค่ะ และคำถามที่น่าชวนคิดต่อก็คือ ในเมื่อบิตคอยเริ่มแสดงพฤติกรรมที่อ่อนไหวต่อปัจจัยมหภาคเหมือนสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ แต่ขณะเดียวกันก็มีพัฒนาการทางเทคโนโลยีอย่าง Layer ทู ที่พยายามเพิ่มประโยชน์ใช้สอยให้มันมากขึ้น บทบาทจริง ๆ ของบิตคอยน์ในอนาคตเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปจากแค่ที่เก็บมูลค่าหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
ยิ่งถ้ากฎระเบียบต่างๆ มีความชัดเจนมากขึ้น มันจะยิ่งส่งผลต่อบทบาทนี้ยังไงต่อไป อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ